ค่ะทุกคนวันนี้พี่ปิ่มจะพามาทัวร์แอป Pinterest นะคะ ไปโหลดใน Play Store ได้เลยนะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลยค่ะที่รักจะจึ้งมาก <laughs> เพราะว่าเราสามารถที่จะค้นหารูปภาพหรือว่าเป็นลายน้ำอะไรก็ได้นะคะอ้าวสมมติว่าพี่ปิ่มค้นหาดอกไม้นะคะ เนี่ยมันก็จะเป็นรูปภาพมาแบบนี้เลยนะคะ คือมันเยอะอะทุกคนสามารถที่จะเอาไปแต่งรูปกับสินค้าของเราได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรอบรูปหรือว่าพื้นหลังเป็นคฤหาสน์เป็นรูปรถ เป็นรูปเงินรูปทองนะคะ หรือว่าค้าออนไลน์นะคะที่อยากได้ลายน้ำสวยๆไปแต่งกับรูปสินค้าของตัวเองนะคะ พิมพ์เข้าไปเลยค่ะ ลายน้ำแม่ค้านะคะ เห็นไหมคะทุกคนเยอะมากนะคะ แล้วก็เลื่อนเลื่อนหาได้เลยจิ้มไปเลยมันมีเยอะกว่านี้นะคะ แล้วพอเราพอพอเราจิ้มบันทึกไปเสร็จใช่ไหมกดตรงสามจุดข้างบนนะคะ แล้วก็กดตรงคำว่าดาวน์โหลด มันก็จะบันทึกไปในเครื่องของเราได้เลยนะคะ มันจะบันทึกไปในเครื่องของเราเลย แล้วพอเราจะใช้เราค่อยไปลบพื้นหลังออกก่อนนะคะ เดี๋ยววันนั้นเดี๋ยวพี่ปิ่มทำคลิปการลบพื้นหลังให้อีกทีนะคะ เนี่ยมันจะขึ้นดาวน์โหลดแบบนี้นะคะ เราก็กดเซฟไว้ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นอยู่ในแกลเลอรี่ของเราแล้วนะคะ ทุกคนลองไปดูนะคะว่ารูปภาพมันเยอะจริงๆนะคะ เราเอามาใช้แบบฟรีๆได้เลยนะคะ ลองไปค้นดูนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่ปิ่มค่อยทำคลิปเอ่อลบพื้นหลังให้นะคะ จะโหลดแอป Remove บี จี ไว้ หรือว่าเป็นแอปลบพื้นหลังก็ได้นะคะ เดี๋ยวค่อยทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ อีกนิดถ้าสมมุติว่าเราจะค้นหาทองหรือว่าพื้นหลังเป็นสีทองอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยนะคะ มันก็จะขึ้นมาเราจะเอาภาพเงินภาพทองที่เป็นภาพเอ่อ พี เอ็น จี นะคะ เราก็เอาไปสามารถไปใช้ได้เลยนะคะ หน้าปกอะไรอย่างเงี้ยเออเราเลือกเอาไปแต่งรูปกับเราได้เลยนะคะ กรอบรูปอะไรสวยๆนะคะ มาเยอะมากบางทีพี่ปิ่มเลือกจนตาลายอ่ะทุกคน เยอะจริงๆนะคะ คือถ้าเข้ามาในแอปนี้มันจะหาง่ายกว่า Google เหมือนกับรูปทะเลอ่ะใครที่ขายกันแดดอยู่ หรือว่าทำสบู่อยู่ก็สามารถที่จะเอาไปแต่งได้เลยนะคะ เยอะมากหรือว่าเราเอาไปตัดแต่งเป็นหน้าปกของเราก็ได้นะคะ ภาพทะเลสวยๆอย่างเงี้ย อืม ลองดูค่ะ เยอะจริงๆ คือพอพิมพ์อะไรแล้วมันขึ้นมาทุกอย่างอ่ะ พิมพ์อะไรขึ้นมาทุกอย่างเลยนะคะ ยิ่งถ้าโหลดแอปมาใช้ดูนะคะ